พระอาจารย์คะ นี่คือลูกนิมิตบัณฑิต
ใช่ครับลูกนิมิตบัณฑิต ทั้งหมดก็สองร้อยสี่สิบเก้าลูก
สองร้อยสี่สิบเก้าจากเมืองไทยหมดเลยใช่ไหมเจ้าคะ
จ้ะ อ่าตัวนี้เป็นที่เราสั่งมาที่จากจากเบลเยียมนะเป็นหินทราย ที่ท่านอาจารย์สั่งมาตั้งแต่เดิมเลย
ค่ะ
เป็นตั้งแต่เดิมเลย
และลูกเล็กก็ จากเมืองไทยหรือจากที่นี่หมดคะ
ลูก ลูกลูกเล็กนี่จากจากลูกนิมิตทันใจเป็นลูกที่นำมาจากเมืองไทย นะจ้ะ
ลักษณะเป็นยังไงเจ้าคะ
เอ่อจะมีเอ่อเหมือนเหมือนกันที่จะเอ่อมันจะเป็น
เหมือนกันไหมคะ
เอ่อ มันจะเป็นหินถ้าจากเมืองไทยมันจะเป็นหิน อันนี้เป็นเป็นเป็นหินทรายทราย
หินทรายจากทางใต้ของ
จาก ใช่ใช่ของของเบลเยียมจาก
เนเธอร์แลนด์ ค่ะ
ของเนเธอร์แลนด์แต่ว่าตัวตัวตัวเล็กๆจะมีอยู่ตัวอย่างจะอยู่ฝั่งโน้นลูกหนึ่งที่เขาวางไว้แล้ว ความน้ำหนักก็ประมาณสักสามกิโล ของลูกนิมิตทันใจนะ
ค่ะ
น้ำหนักสามกิโล
และอันนี้คือ
ลูกนิมิตบัณฑิต
กี่กิโลคะ
อันนี้น่าจะประมาณห้ากิโล ก็ถือว่าไม่ไม่หนักเท่าไหร่
ค่ะ
ก็เป็นหินทรายแต่ว่ามันก็มัน ก็หินทรายมันก็จะเปราะบางเวลามันกระทบกันมันก็จะ มันจะเปราะบางหน่อยเวลากระทบกับหินพวกอะไรต่างๆมันก็จะเปราะง่าย แต่ถ้าเราใส่ลงไปในดินแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วนะ
อันนี้เราก็จะฝังไว้เลยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่จะฟังไว้เลยก็ที่ตามตามตามรางที่เราวางวาง
ทุกลูกเลย
อ่าทุกลูกเลยจะตามราง
ทันใจก็เหมือนกัน
ใช่ใช่แต่ว่าเอ่อ ลูกเอ่อ
ทำเป็นสูงขึ้นเหรอ
เราลูกที่เป็นลูกทันจะลูกนิมิตที่เราทำตามรางคือทำเราทำตามรางไว้ก่อนเพราะว่าเราไม่สามารถไม่สามารถที่จะขุดนั้นได้เพราะว่าแต่พื้นตรงนี้มันจะมีพวก เรียกอะไรนะพวกไอ้ เคเบิลสายเคเบิลพวกอะไรต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งมันจะเป็นอุปสรรคต่อการวางก็เราก็เลยทำรางไว้ก่อน
ลองไว้ก่อน
ลองก่อนแล้วก็
เจ้าค่ะ
เราจะฝังทีหลัง นะ
ก็เสร็จหมดแล้วนะเจ้าค่ะ เป็นรูปเป็นร่าง
ใช่ก็เป็นก็เป็นรูปเป็นร่างใช่
ค่ะ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวต้องห้อยแค่นั้นใส่
เรา ใช่ต้องห้อยตรงนี้ให้เสร็จ
หวาย
ใช่พวกใส่ไว้
เจ้าค่ะ
แหกกว้าง
พวกไว้สาแหรกพวกอะไรต่างๆที่ที่เห็นอยู่ในนั้น
แหกไม่กว้างมันจะไม่เข้า
หวายวันนี้ก็นำมาจาก เมืองไทยเพิ่งลงเรือมาเมื่อกี้นี้ประมาณตอนบ่ายสองโมงบ่ายสามโมงตอนนี้ก็ลงมาพอลงมาปุ๊บก็ทำพิธี ตัดแล้วก็ต้องไปแช่น้ำก่อน แช่น้ำก่อนไม่งั้นหวายมันจะไม่ไม่ทน
และอันนี้แช่แล้วเจ้าค่ะ
แช่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มาใส่เนี่ย
เร็วทันใจเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าเวลาโยม เอ่อตัดก็จะต้อง ตัดให้เป็นด้วยเพราะว่ามันตัวนี้มันเป็น ไม้เราเป็นไม้เอ่อ ไม้คานเป็นไม้คานอ่าไม้คานสี่เหลี่ยมนะมันตัดจะตัดยาก นะ ถ้าญาติโยมจะตัดก็ต้องตัดให้มันเฉียงเฉียงเงี้ยไปอย่างเงี้ย มีดตัดเฉียงเงี้ยมันถึงจะนั้นถ้ามาตัด ข้างบนชุบนี่มันตัดยาก
ค่ะ
มันจะ
เรียกว่าต้อง
ใช่
เอาพลังมาเยอะๆ
ใช่ใช่ใช่ต้องตัด อย่างเงี้ย ให้มันตรงกับมุมของ ของตัว
กล้องมัน
ตัว ตัวคานที่เราวางไว้ เพราะจะเหนียวมากนะมันเหนียวมาก
เก็บไว้นี่
ต้องเหนียวค่ะ ไม่งั้นก็หล่นก่อนที่จะตัด
ใช่ใช่ใช่ ถ้าตอนที่เรา ถ้ามันเราไม่เอาแช่น้ำไว้ก่อนมันจะกรอบแล้วมันก็จะมันก็จะนั่นง่าย ต้องไปแช่น้ำหวายนี่ต้องแช่น้ำมาก่อนมันถึงจะจะเหนียว ถึงจะแข็งแรงถึงจะทนทานได้
ค่ะ ยืดหยุ่นได้
ยืดหยุ่นได้อะไรได้เนี่ย
อย่างก็โยมเห็นว่า ลูกนิมิต ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเกลี้ยง
<laughs>
เกลี้ยงกว่า แต่ว่าอันนั้นจะเป็น
ใช่
เฮ้ยมัน
เอาไปแช่น้ำเหรอคะ
ไหน ไม่ได้แช่น้ำ
แต่อันนั้นมาจากเมืองไทย
อันนี้เขาลงน้ำมันมาให้อยู่
อ๋อค่ะ
อันนี้เขาลงน้ำมันมาให้ใช้ได้เลยอันนี้ยังไม่ได้ลงน้ำมันยังไม่ได้แปะได้ อืม
ค่ะ
แปะ
ยังจะต้องทาน้ำมันอีกไหมคะ
ทาทาอาทาน้ำมันถ้า ติดไม่ได้
เหมือนกับรอง
ทอง
ค่ะ
ทำสีทอง
เจ้าค่ะ
ไม่ได้
แป้งมันจะไม่ติด
ใช่
กรรมวิธีขั้นตอนเยอะมากจะได้กลิ่นน้ำมันด้วยนะเจ้าค่ะ
เยอะเยอะ
นี่เลยเราได้เห็นวิธีขั้นตอน
ไป
ด้านนี้เป็น ลูกนิมิตบัณฑิต ใส่แล้วเรียบร้อยเลยค่ะ